หาว่าลุงโกหก
นี่กระเทียมย่างกินเป็นไหม แก้โควิด
สวัสดีครับ กัปตันบ้านนอกนะครับ วันนี้ปิ้งย่างครับ ได้เนื้อวัวมาครับ เป็นเนื้อ สันนอกนะครับ นี่ นะสันนอก1 กิโล โหดูมัน ก้อนเลยครับ ถ้าความนุ่มนะ สันในนุ่มกว่านะครับแต่ว่าสันในจะเป็นเนื้อล้วนนะครับ สันนอกก็จะมีมัน นะครับ อยู่ด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวนี้ก็จะมา ย่างเนยครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมไฟนะครับก่อเตาไปก่อนนะครับ นะเดี๋ยวเรามา หั่นเนื้อแล้วก็ โรยเกลือกับพริกไทยครับ ย่างหอมๆนะครับ ปึ๊บ ดูโอ้โห ค่อนข้างหนาไปนะครับ ให้มันเหลือสักประมาณ จริงเหลือประมาณ5 เซนกำลังสวยนะ นี่เลย นี่เลยแล้วกัน ก็นุ่มอยู่นะสัมผัสมือที่จับโดนเนี่ยครับ เดี๋ยวลองหั่นเป็นชิ้นบางๆด้วยดีกว่า แบบสุกง่ายๆแบบผ่านไฟแล้วสุกเลยอะไรเงี้ยนะครับ มีแบบนี้บ้าง 4-5 ชิ้น นี่นะนี่ชิ้นบางๆนี้ด้วย ผมจะใช้เกลือป่นนะครับ ก็พริกไทยเกล็ด จะทำสองด้าน ย่างไฟแรงนะ ย่างไฟแรงๆหน่อย เอาเนยละลาย เอามันลงไป ย่างก่อนนะ ให้เขาโดน ความร้อนสักนาทีนึงครับ แล้วเราค่อยปล่อยเข้าไป นี่ นะครับ โอ้โห ย่างกระเทียมด้วย ถุงใหญ่ แจ่ว ข้าวคั่ว รส ปลา ดีสำเร็จรูปนะครับ ผม ทีเด็ดคือตรงนี้นะครับอันนี้คือ ดีวัวสด นะผมซื้อมาต้มไว้เองนะครับ เติมใส่เกลือไปนิดนึงนิดเดียว อันนี้แหละ อร่อยขมนะครับ นี่เราต้มเองเราเก็บใส่ตู้เย็นครับเก็บได้เป็นปีนะครับเนี่ย ต้นหอมผักชีซะหน่อย เราจะมาล็อกเนื้อด้านข้าง จะพักเนื้อประมาณ5 นาทีนะครับ ก่อนหั่น พอได้อยู่ครับ ค่อนไปทางสุกแล้วนะ อยากรู้ก็คือว่า จะเหนียวหรือเปล่าเนาะ สันนอก เนื้อตลาดธรรมดานะครับไม่ใช่เนื้อสเต็กขึ้นห้างจากไหนนะ ลองกินเฉยๆเลย กลิ่นเนยจางๆครับ แต่ว่าตอนย่างกลิ่นมันโอ้โหหอมมาก เอานะ พอได้เคี้ยวครับ ไม่นุ่ม แต่ก็ไม่เหนียว กลางๆนะผมว่า แต่พอเข้าปาก กลิ่นเนยมัน ขึ้นมาครับ หอม การผักหน่อย หอมใหญ่ ข้างนอกไหม้ครับ จะได้ เพลินไปหน่อย ก็ ลอกออก ก็แค่ชั้นนอกครับเนี่ย ชั้นในยัง สวยอยู่ หวาน อีกอย่างที่ผมชอบกินกับเนื้อย่างนะครับก็คือนี่ครับ กระเทียมย่าง นี่ก็ดี หอมดีครับ มีความ มันๆนุ่มๆแล้วก็ มีความเฝื่อนนิดๆนะ ความแผดนะ เนื้อย่างเนยเจอกับน้ำจิ้มแจ่วขม นะ ฝรั่ง ฟิวชั่นอีสาน มา ใส่ดีแท้ๆที่ต้มเองมันขมจนมันหวานนะครับรสชาติมันแบบ มันไม่ขมโด่เหมือนไอ้พวก ดีสำเร็จรูปที่เขาทำใส่ขวดนะมันจะ ขม เค็มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าดีแท้เนี่ยซื้อมาเรา ต้มใส่เครื่องเป็นนิดนึงนะครับ เก็บใส่ขวดไว้กินเองเนี่ยรสชาติมันจะดี มันจะ ขมๆหวานๆนะครับ สายเนื้อสายอีสานจะรู้ว่าดีเนี่ย เข้ากันนะครับ มันก็ ไม่เหนียวหนึบๆหน่อยไม่กรอบ นะแต่หอม
โอ้โห
อย่าต้องจับ ผู้ช่วย ตากล้อง
ไหน
กินไหม นี่จะลองย่างแบบ แผ่นบางๆดูบ้างนะครับ แต่จริงน่าจะให้บางกว่านี้นะ เนื้อค่อนข้าง เหนียว พอประมาณครับ แต่รสชาติได้นะ อร่อยครับ ความหอมนี่ แน่นอน การันตีว่าหอม รอเนยละลายก่อน กินก่อน แต่บางชิ้นนุ่มครับ นี่นุ่ม เพราะว่า แต่ละชิ้นมันมีมันไม่เท่ากันนะครับชิ้นไหนที่มันเยอะหน่อยก็น่าจะช่วยให้นุ่มกว่ากันนะ
ลืมทักนะเอ้ยอย่าลืมบอกนะ
อันนี้แบบ หั่นบางๆเมื่อกี้นี้นะ
เออเป็นยังไง
ลองบางๆมั่ง
เอา
ไม่ต้องหั่นเลย
ยกไว้ข้างมุมนี้เจ้ายกไว้มุมนี้ ของให้ จะได้เด็กๆจะได้กินเป็นไง รสชาติอย่าแกว่งหัวนะ
รสชาติเหมือนกันอร่อยแต่นุ่มกว่าเยอะเลยลุง
ระวัง ระวังค่ะ
นุ่มกว่าเยอะครับ สไลด์บางๆแล้ว ย่าง
ถ้าสไลด์บางแล้วมันจะนุ่มใช่ไหม
นุ่ม ว่า เนื้อชิ้นเดียวกัน
มันดับ ดับ
แค่เปลี่ยนวิธีเฉย
เปลี่ยนวิธีก็ดีได้ใช่ไหม
มันดับอ่ะ
จะเปลี่ยนวิธีก็ดีได้
กูมองมันเลยดับ
โอ้ใส่แก้ว
ท่าเอาท่า งั้นเดี๋ยวชิ้นหลังๆสไลด์บางๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ย่าง เอาพริกนะ
อืม
ปั๊บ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 กินเลย ต้องนาน นี่ เด็กๆกินเป็นหรือเปล่าหอมย่างย่างมันหวานนะเว้ย อย่าหาว่าลุงโกหก
นี่กระเทียมย่างกินเป็นไหม
ไม่เป็น
แก้โควิด
แล้วมันมากิน ไม่มานั่งอย่างเงี้ย
เอามาขยับมานี่
นั่งสหายค่ะ
เร็ว
ไม่อยากเข้ากล้อง ก็นั่งตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าให้ระวังนะครับ
เรื่อง
ตอนนี้ เราใช้ที่คีบของดิบย่าง เสร็จเราใช้ตะเกียบต่างหาก ในการกิน
อืม
เขาเตือนมา เนี่ยครับเดี๋ยวนี้เขาแนะนำว่า ไปร้านหมูกระทะเหมือนกันนะ ตะเกียบเนี่ย อันไหนที่ของดิบ ก็ต่างหาก อันไหนที่เราใช้ส่วนตัวของเราก็ อีกอันหนึ่งนะครับแต่ถ้า มีอันเดียวทำไง
ทำไม
ตะเกียบมีสองด้านนะครับอย่าลืม เราใช้ด้าน ตรงข้ามเนี่ยที่ของดิบ ย่างก็ได้ แล้วก็ใช้ด้านเล็ก ในการคีบของสุกเข้าปาก นะครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะครับก็ เริ่ม ทยอยฉีดวัคซีนกันแล้ว นะครับ นี่ก็ญาติพี่น้องบ้านติดกัน ต่างคนต่างไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยเราก็โอเคฉีดวัคซีนแล้วก็มานั่ง กินนั่งคุยกันได้นะครับ ก็หวังว่าสักวันโควิดก็จะซาลงไปนะครับเป็นแค่โรคท้องถิ่นไป
ใช่
อะไรไปนะครับอ่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกับช่องกัปตันบ้านนอกนะแล้วกลับมาพบกับเราใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อร่อยอร่อยอร่อย
สุดยอดสุดยอด